สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านสู่ช่องมุกกี้มีเรื่องเล่า กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ บทที่ 23 ติงยี่ตั้งหลักในจวนองค์ชายเจ็ดพร้อมกับนำนกมาด้วย งานนี้ไม่ยากเลยมีสวนนกตั้งขึ้นที่มุมสวนเพื่อป้องกันไม่ให้นกร้อนเกินไปจึงสร้างหลังคากันสาดมีกรงนกมากกว่า10กรงแขวนสลับกันเป็น2แถวมีนกแก้วนกสีเหลืองและอื่นๆอีกมากมายติงยี่ขยับเก้าอี้ให้นั่งที่พื้นเพื่อเย็บเครื่องแบบใหม่นกส่งเสียงเจ้ยเจ้าเหนือหัวของนางและมีลมเย็นพัดผ่านในห้องโถงวันเวลาผ่านไปอย่างน่าประหลาดใจความสะดวกสบายไม่ใช่ทางออกในระยะยาวนางต้องไปในวันรุ่งขึ้นติงยี่กังวลและคาดหวัง12ปีผ่านไปแล้วตั้งแต่ตระกูลเหวินล่มสลายมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในช่วง12ปีที่ผ่านมา และนางสามารถเอาชีวิตรอดได้ด้วยตัวเองแต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่อีกฝั่งของภูเขาฉางไป นางหวังว่าพี่ชายทั้งสามจะสบายดีและองค์ชาย12จะพลิกคดีของพ่อนางได้ไม่ต้องพูดถึงสิ่งอื่นใดเขาน่าจะปล่อยให้คนที่ถูกเนรเทศกลับเมืองหลวงแม้แต่ใบไม้ร่วงก็กลับคืนสู่รากเหง้าของมัน ตอนนี้นางกลับมาแล้ว ในเทศกาลเชงเม้งและช่วงต้นฤดูหนาว นางสามารถถอนหญ้าบนหลุมศพของพ่อแม่ได้ หลังจากแก้ไขเสื้อผ้าแล้วติงนี่ยกผ้าคลุมขึ้นและเขย่ามัน จากนั้นก็เปรียบเทียบกับร่างกายตัวเองความยาวนั้นกำลังพอดีหลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องนางออกมาและมองดูตัวเองอยู่หน้าถังน้ำมีร่างหนึ่งสะท้อนบนผิวน้ำมีคิ้วกว้างจมูกเหมือนถูกงอน้ำดีและรอยยิ้มที่มีลักยิ้มบนริมฝีปากคนก็ยังคงต้องพึ่งพาเสื้อผ้าสีนะเครื่องแบบขององครักษ์นั้นดีกว่าเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่ศาลมากเครื่องแบบทางการเป็นสีดำและสีขาวทั้งหมดมีขอบสีแดงสดเรียงกันบนปกเสื้อหลังจากซักหลายครั้งแล้วพวกมันก็จะซีดและยากที่จะบอกลักษณะเดิมของมัน ส่วนองครักษ์สวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินปกเสื้อเป็นผ้าซาตินและแขนเสื้อเป็นลายลูกศรสีไม่ได้โดดเด่นแต่ก็สะอาดและเรียบร้อยเมื่อดูอย่างใกล้ชิดจะเห็นงานปักที่ไหล่นางไม่เคยสวมเสื้อผ้าปักเลยตั้งแต่ติดตามซานเหอตอนนี้แม้ว่าจะเป็นเสื้อผ้าผู้ชายนางก็ยังคิดว่ามันดูดีมาก นางเหยียดแขนเสื้อปรับเข็มขัดหันกลับไปมองด้านหลังเหลือบมองไปเห็นชายคนหนึ่งเดินมาตามทางเดินกรงนกที่องค์ชายเจ็ดสั่งทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาถือกรงไว้ในมือเป่าปากและเดินไปมาอย่างช้าๆจากอีกด้านของร่มเงาของต้นไม้ องค์ชายเข้ามาใกล้และมองดูติงยี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเขาโยนกรงนกในมือขึ้นไปหานางราวกับกำลังป้อนเนื้อวัวให้สุนัขดูสิมันทำด้วยด้ายทองเป็นกรงเดียวไม่มีอาหารและโถน้ำเขาเดินช้าๆไปเลือกนกตัวหนึ่งแล้วชี้ไปที่นกปลอดหัวงอนเราต้องเอามันไปด้วยเจ้าตัวเล็กนี้สามารถเลียนแบบอะไรก็ได้และงงจือด้วย ติงยี่มองลงไปที่กรงทั้งสองซึ่งประดิษฐ์ขึ้นอย่างสวยงามและมีขนาดเพียงกำปั้นและนกก็ทำได้เพียงแค่หมุนตัวไปมาในกรงนั้นนกทั้งสองตัวที่นำมานั้นโชคร้าย ดังนั้นจึงทำได้เพียงดูแลพวกมันอย่างดีเท่านั้นว่าพวกมันจะรอดหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับโชคของพวกมัน ติงยี่ตอบด้วยเสียงงึมงำข้าได้เตรียมที่ผ้านวมขนาดเล็กไว้แล้วหากมันใช้ไม่ได้ข้าก็จะสามารถห่อพวกมันไว้หรือใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นหมาดๆคลุมพวกมันไว้ได้ข้าแค่กลัวว่ามันจะหนาวเกินไปและนกจะไม่ยอมส่งเสียงเท่านั้น ดวงตาขององค์ชายเต็มไปด้วยความดูถูกงั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วถ้าข้ารู้ข้ายังต้องให้เจ้าคอยดูแลรับใช้พวกมันอีกหรือ ติงยี่สำลักและก้มศีรษะลงแล้วพูดว่าข้าเข้าใจแล้วองค์ชายพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางเวลาใด หงเทาเกาหูแล้วพูดว่าน้อง12มีกฎมากมายเขาจะนับคนในตอนเช้าและออกเดินทางหลังจากนับเสร็จ2ชั่วยาม เจ้าพูดว่าอากาศแบบนี้ ฟังเสียงนกร้องในฤดูนั้นสิฝูเทียนเนอร์ฝูเทียนเนอร์ ฝูเทียนเนอร์ที่องค์ชายเจ็ดพูดถึงนั้นเป็นจักจั่นสีเขียวชนิดหนึ่งซึ่งตั้งชื่อตามเสียงร้องของมัน ติงยี่รู้ว่าเขาไม่มีความสุขเขาเป็นองค์ชายเจ้าสำราญและเขารู้สึกไม่สบายใจเมื่อต้องทำภารกิจนางอมยิ้มแล้วพูดว่าการไปทางเหนือเป็นงานที่ยากแน่นอน แต่ถ้าท่านทำได้ดี ท่านก็จะมีส่วนสนับสนุนราชสำนักอย่างมาก และจักรพรรดิอาจจะเลื่อนตำแหน่งท่านในอนาคตองค์ชายน้อยจะสืบทอดตำแหน่งของท่านและส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมันยอดเยี่ยมมาก สำหรับข้ามันยากนะหงเทาเกรงคอลูกหลานของจักรพรรดิเกาจู่ต้องต่อสู้เพื่อประเทศด้วยตัวเองแต่จะดีกว่าหากเหมือนกับองค์ชาย12ซึ่งไม่เป็นการเสียหูเปล่าข้าทำไม่ได้แม้เจ้าจะให้ทอง1 ล้านแท่งแก่ข้าเขาทรุดตัวลงบนราวบันไดแกะสลักที่ขอบซุ้มไม้ใช้มือยันตัวไว้แล้วถามติงยี่ว่าเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับองค์ชาย12เจ้าไปมาอยู่บ่อยๆเจ้าได้ยินเขาพูดอะไรเกี่ยวกับข้าบ้างหรือไม่ ติงยี่ใส่โถดินเผาที่เติมน้ำเข้าไปในกรงทีละอันนกบางตัวก็ชอบทำความสะอาดและอาบน้ำหลายครั้งต่อวันเมื่อได้ยินสิ่งที่หงเทาพูดนางก็หันกลับมาและพูดว่าไม่หรอก ท่านประเมินค่าสูงเกินไป องค์ชาย12จะไม่คุยกับคนรับใช้เช่นข้าเขาเป็นน้องชายของท่าน และท่านรู้จักเขาดีกว่าข้าการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นไม่ใช่พฤติกรรมของสุภาพบุรุษนอกจากนี้จะมีอะไรให้คนอื่นวิจารณ์ลับหลังท่านได้ข้าเคยคิดว่าท่านเข้าใกล้ได้ยาก แต่ที่จริงแล้วท่านก็เป็นคนดีข้าไม่มีอะไรจะตำหนิเกี่ยวกับนิสัยของท่าน เด็กคนนี้เก่งมากในการประจบประแจงผู้อื่นแต่หงเทาก็มีความสุขมากเจ้าเข้าใจถูกต้องแล้ว ตระกูลของเรามีความสามารถและกลอุบายมากมายไม่น่าแปลกใจที่ผู้คนพูดว่าลูกหลานรุ่นหลังด้อยกว่ารุ่นก่อนข้าแค่คิดกับตัวเองว่าแล้วไงข้ามีความสุขใครจะไปสนใจล่ะถ้าทุกคนฉลาดและสามารถเป็นจักรพรรดิได้โลกจะวุ่นวายไหมคงจะดีกว่าที่จะเป็นเหมือนข้าผู้ไม่มีความทะเยอทะยานกิน3 มื้อต่อวันและใช้ชีวิตที่ปลอดภัยและมั่นคง ลูกหลานของหงส์และมังกรเหล่านี้ไม่มีใครโง่องค์ชายเจ็ดยังรู้ว่าการโดดเด่นเกินไปจะนำไปสู่อันตรายได้ง่าย เขาอยากเป็นคนที่ขลาดเล็กน้อยและมีชื่อเสียงที่ไม่ดีเพื่อที่ไม่มีใครในราชสำนักจะสนใจเขา ติงยี่ถอนหายใจและพูดว่าท่านฉลาดมีคนไม่มากในโลกนี้ที่เข้าใจชื่อเสียงและโชคลาภ หงเทาจ้องมาที่ติงยี่อย่างเขม็งถูกต้องแล้วแม้แต่เจ้าก็รู้วิธีไต่อันดับทางสังคมไม่ต้องพูดถึงคนที่อยู่ในกลุ่มคนรวยและมีอำนาจเขาลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายพึมพำข้าจำได้ว่าฉันต้องไปหาสนมของข้าเพื่อบอกลาเขาหันหลังแล้วจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก ราวกับมีลมพัดกระโชกไปมาติงยี่โค้งคำนับองค์ชายต้องบอกลาครอบครัวของพวกเขานางไม่มีใครนอกจากอาจารย์และเซี่ยจื้อ นางคิดว่านางจะไม่เป็นไร แต่มีคนมาที่ประตูและบอกนางว่าพ่อของนางมาติงยี่รู้สึกปวดหัวเมื่อได้ยินเช่นนั้นสามีของพี่เลี้ยงมาในเวลาที่เหมาะสมหากมาช้ากว่า1วันนางคงจากไปและเงินเดือนรายเดือนของเขาคงหายไป ที่จริงแล้วติงยี่สามารถเพิกเฉยต่อเขาได้อย่างไรเขาไม่กล้าก่อเรื่องในจวนองค์ชายแต่หลังจากคิดดูอีกครั้งนางก็ต้องไป มันมาถึงจุดนี้แล้วนางไม่สามารถล้มเหลวในนาทีสุดท้ายได้เงินไม่ใช่ปัญหาใหญ่แล้วสิ่งสำคัญคือสามารถออกเดินทางได้อย่างราบรื่นใช้เงินซื้อความสงบอย่าปล่อยให้เขาตะโกนในนาทีสุดท้ายว่ามู่เสี่ยวซูเป็นเด็กกำพร้าของเหวินลู่ถ้าอย่างนั้นปัญหาจะใหญ่ขึ้น ติงยี่หยิบเงิน2แท่งใส่ไว้ในกระเป๋าแขนเสื้อแล้วเดินออกไปที่ประตูข้างเพื่อพบเขา มู่เหลียนเซิงมีใบหน้าดำคล้ำและหลังจากผ่านไปครึ่งฤดูร้อนเขาก็มีผิวคล้ำกว่าก้นหม้อเสียอีกในฐานะชาวนาแม้ว่าเขาจะขอทานอยู่ทุกหนทุกแห่งแต่เขาก็ปลูกแตงโมในฤดูใบไม้ผลิในฤดูร้อนเขาจะเก็บแตงโมแล้วนำไปขายที่ตลาดขายทั้งลูกหรือเป็นชิ้นซึ่งทำเงินได้โดยตรงอย่าหลงกลกับรูปลักษณ์ที่ซื่อสัตย์ของเขาเขาไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เห็นและเขาก็ไม่มีเหตุผลด้วยติงยี่มีวิธีจัดการกับเขาถ้าเขาหยาบคายก็ต้องหยาบคายกว่าเขาหลังจากดุเขาแล้วก็ให้เงินเพื่อตบหน้าเขานี่คือวิธีที่ทำให้นางผ่านพ้นไปได้เสมอ มู่เหลียนเซิงพึมพำเบาๆขณะมองดูชุดของติงยี่ตั้งแต่หัวจรดเท้าถ้าเจ้าไม่ออกมาข้อคงจะหาเจ้าไม่เจอด้วยซ้ำเจ้าได้เลื่อนตำแหน่งแล้วเกิดอะไรขึ้นเจ้าประสบความสำเร็จแล้วเหรอได้เงินเดือนเท่าไหร่ล่ะ ติงยี่พูดอย่างอดทนข้าเพิ่งมาเมื่อวาน ข้าไม่ได้เข้าเมืองมา2 เดือนแล้วแล้วเจ้าก็เป็นแบบนี้เมื่อเจอข้าเขาไอจริงๆแล้วข้าไม่ได้ขอเงินเจ้าเจ้าเติบโตมาในครอบครัวของเราและตอนนี้ข้าแก่แล้วและทำอะไรไม่ได้ข้ายังต้องพึ่งพาให้เจ้าเลี้ยงดูข้าในวัยชรา เจ้าดูแลที่ดินให้ตระกูลจัวหลิงไม่ใช่เหรอคงปล่อยให้ที่ดินว่างเปล่าไม่ได้หรอกต้นกล้าแตงโมถูกถอนออกไปแล้วและถึงเวลาปลูกข้าวสาลีและข้าวฟ่างแล้วกลับไปทำงานให้เสร็จก่อนเถอะ ติงยี่รู้ว่าเขากำลังเล่นตลกจึงพูดอย่างอดทนว่าตอนนี้ข้าเป็นองครักษ์ในจวนองค์ชายจะไปจากที่นี่ได้ยังไงท่านกำลังทำให้ข้าลำบากใจ เจ้าไม่ใช่คนในวังและเจ้าก็ไม่ใช่ลูกชายข้ารับใช้องค์ชายเจ้าลาออกจากงานได้ถ้าต้องการไม่มีอะไรผิด หลังจากวงเวียนไปมาในที่สุดเขาก็ต้องหยิบเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูดเพื่อเตือนติงยี่ถึงที่มาของนางนางไขว้แขนแล้วพูดว่าท่านหยุดได้ไหมที่นี่คือจวนองค์ชายไม่ใช่ร้านติงซิ่งถ้ามีอะไรจะพูดก็พูดมาถ้าไม่มีข้าจะกลับไปข้ายังมีงานอีกเยอะ เฮ้มู่เหลียนเซิงพูดเสียงดังข้าเลี้ยงเจ้ามาขนาดนี้แล้วข้าแค่ขอให้เจ้าทำงานช่วยเหลือที่บ้านมีอะไรผิดต่อจวนองค์ชายกัน เจ้าเป็นลูกทูลหัวของข้าข้าเลี้ยงเจ้ามาใครจะมีปัญหาล่ะ ดูสิเขาเริ่มทำตัวเหมือนคนโกง ดังนั้นตอนนี้จึงให้เงินไม่ได้ถ้าให้ง่ายเกินไปเขาจะยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปต้องทำให้เขาแตกสลายเหมือนดอกไม้แล้วปล่อยให้เขาแตกสลายไปเรื่อยๆจากนั้นก็สามารถทำลายจุดยืนของเขาได้ติงยี่กล่าวว่าอย่าตะโกนข้าอาศัยอยู่ในบ้านของท่านไม่ถึง6 ปี ท่านเอาเงินข้าไปอย่างน้อย7 หรือ 8 แท่งในช่วงหลายปีนี้ท่านรู้ดีว่าตอนข้าเป็นเด็กท่านปฏิบัติกับข้าอย่างไร ตอนที่ข้ารอแม่ทูลหัวทำแป้งทอดให้ท่านเข้ามาตบข้าจนฟันหลุดไปหนึ่งซี่ข้าเคยถือโทษท่านหรือเปล่าข้ายังคงรู้สึกขอบคุณท่านท่านไม่มีเงินซื้ออาหารแต่ข้ามีเงินอยู่บ้างข้าปล่อยให้ท่านหิวไม่ได้แต่ท่านไม่ควรสร้างปัญหาได้ตลอดเวลาถ้าเปิดเผยตัวตนข้าคงจะไม่ดีเท่าไหร่ มู่เหลียนเซิงพูดด้วยปากที่ยกขึ้นครึ่งหนึ่งเจ้ายังรู้ว่ามันแย่อยู่หรือมีอะไรแย่กัน ขอถามหน่อยเถอะเจ้ารายงานทะเบียนบ้านอย่างไรตอนเข้ามาในจวนองค์ชายถ้าเขารู้ภูมิหลังของเจ้า เขาจะให้เจ้าเข้าไปในจวนได้หรือไม่ ในที่สุดติงยี่ก็ขมวดคิ้วถ้าท่านอยากทำแบบนี้ข้าจะไม่ให้ท่านสักแดงเดียวข้าเป็นเหมือนโถที่พังอยู่แล้วถ้ามีใครถามว่าท่านรู้ได้ยังไงท่านจะพูดว่าอะอย่างไรท่านไม่ได้เลี้ยงดูข้ามาจนถึงวัยนี้หรือถ้าข้าโดนจับได้ท่านจะกลายเป็นพวกที่คอยให้ที่พักพิงและสมรู้ร่วมคิดหลังจากที่นางพูดจบนางก็หันหลังแล้วจากไปมู่เหลียนเซิงตกตะลึงและยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร นางก้าวไปสองก้าวแล้วหันหลังกลับและนางดูพ่ายแพ้ต่อตัวเองเกินไป ดังนั้นจึงหันหลังกลับถอนหายใจและพูดว่าท่านมีรายได้น้อยมากในช่วง2 ปีที่ผ่านมามันไม่ง่ายเลยข้าไม่ได้ตั้งใจจะโต้เถียงกับท่านข้าแค่อยากให้ท่านรู้ว่าข้าไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วคำโกหกและคำขู่ของท่านจะไม่มีผลกับข้าหลังจากนั้นติงยี่ก็หยิบเงินออกมาแล้วส่งให้ข้าพอมีเงินอยู่บ้างเอาไปเถอะอย่างน้อยมันก็พอซื้อบะหมี่อย่าคิดว่ามันน้อยเกินไป ก่อนที่มู่เหลียนเซิงจะมีเวลาพูดนางก็หันหลังแล้วเดินเข้าประตูไป เมื่อชั่งน้ำหนักได้3 หรือ 4 เหรียญมันไม่พอให้เขาซื้อหนอนสักตัวมู่เหลียนเซิงโกรธเด็กน้อยเขากัดฟันแล้วพูดว่าได้สิถ้าเจ้ามีความสามารถเรามาขี่ลาดูนักร้องกันเถอะเราจะได้เห็นกันเขาใส่เงินลงในกระเป๋าและเดินจากไปพร้อมกับด่าทอ ร่วมสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ผู้แปลได้นะคะโปรดติดตามตอนต่อไป